สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุกันนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ มีพัสดุตีกลับนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดราชบุรีค่ะ ก็ทักไลน์กลับมาด้วยนะ กล่องแรกอันนี้เป็นของน้องจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ก็จะเป็นกล่องสุ่มสกุชชี่นะคะ1กล่องค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดตรังนะคะ ก็เป็นกล่องสุ่มสกุชชี่นะคะ1กล่องนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสงขลาค่ะ ก็เป็นนี่ค่ะมากระลองกระต่ายนะคะ1ชิ้น อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ ก็จะเป็น นี่ค่ะ มังคุดนะคะ1ชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ จะมีเป็นซาลาเปาอิโมจินะคะ1ชิ้นค่ะ แล้วก็ปังเนยสดนะคะ1ชิ้น โดนัทคิตตี้นะคะ แล้วก็ปังหน้าแมวนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสงขลาค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ จะเป็นซาลาเปาอิโมจินะคะ1ชิ้น แล้วก็เป็น ตัวโมนิแมวน้ำนะคะ นี่นะโมนิแมวน้ำ4ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสระบุรีนะคะ ก็นี่เลยจะเป็นมันฝรั่งสีนะคะ1ชิ้นซาลาเปาอิโมจินะคะ1ชิ้นค่ะ ปังแผ่นหน้าตลกค่ะ แล้วก็เป็นแพนเค้กคิตตี้โดนกัดนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ก็จะมีเป็นฟันนะคะ1ชิ้น ปังแผ่นนะคะ2ชิ้นค่ะ แล้วก็เป็นปังหน้าแมวนะคะ2ชิ้นค่ะ แพนเค้กคิตตี้โดนกัดนะคะ2แล้วก็จะเป็นมินิบันเหลืองหน้าตลกนะคะ2ชิ้น อุ้งเท้าแมวนะคะ อีก1ชิ้นค่ะ อันนี้จะเป็นที่หนีบเข็มขัดนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ก็เป็นมากะลองกระต่ายนะคะ1ชิ้นค่ะ แล้วก็โมนิแมวน้ำนะคะ1ชิ้น รองเท้าคาบินะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่หนีบเข็มขัดนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดแพร่นะคะ ก็นี่เลยจะเป็นพวกมินินะคะ1เซตนะ แล้วก็จะเป็น มังคุดนะคะ มังคุด2ชิ้นค่ะ โมนิแมวน้ำนะคะ อีก2ชิ้นนะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ก็จะมีเป็นฟันนะคะ1ชิ้น มากระลองกระต่ายนะคะ1ชิ้น นี่นะคะ1ชิ้นสีขาวแล้วก็นี่ด้วยนะอีก1ชิ้นนะคะ เป็น2ชิ้นนะ รองเท้าคาบินะคะ สีเหลือง2นะคะ แล้วก็ส้ม2นะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจปฏิทินค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอยุธยานะคะ ก็จะเป็นนี่เลยเค้กหน้าหัวใจนะคะ1ชิ้นค่ะ แล้วก็ ช็อกโกแลตบาร์นะคะ แล้วก็มีเงินทอนด้านในด้วยนะ1ชิ้น โมนิแมวน้ำนะคะ อีก3ชิ้นนะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ก็จะเป็นพวกมินินะคะ นี่นะ1ชุดนะคะ แล้วก็เป็นเมลอนนะ1ชิ้นค่ะ โมนิแมวน้ำนะคะ2ชิ้นค่ะ มังคุดสีชมพูนะคะ อีก1ชิ้นนะ อันนี้จะเป็นที่หนีบเข็มขัดนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอยุธยานะคะ ก็จะเป็น English Bed นะคะ นี่นะคะ1ชิ้นแล้วก็ที่หนีบเข็มขัดนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอยุธยานะคะ ก็จะเป็น ตัวลายนะคะ เป็นตัวหมีบาวนะ แล้วก็โคนี่นะคะ อย่างละชิ้นนะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดปัตตานีค่ะ ก็นี่เลยจะเป็นพวกมินินะคะ มินิ1ชุดนะ แล้วก็ไอติมเป็ดฟ้านะคะ1ชิ้น มังคุดนะคะ1ชิ้นค่ะ แล้วก็เป็นรองเท้าคาบินะ1ชิ้น อันนี้จะเป็นพวงกุญแจกล่องนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพค่ะ ก็นี่เลยจะเป็นหมีบาวนะคะ1ชิ้นค่ะ แล้วก็ช็อกโกแลตบาร์นะคะ1ชิ้นนะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจหมีนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากพัทลุงนะคะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นพวกมินินะคะ แล้วก็จะมีเป็นแพ็กเกจให้ด้วยด้านในนะคะ1ชุดนะ แล้วก็จะมีเป็นฟันนะคะ1ชิ้น มังคุดนะคะ1แล้วก็โมนิโมนินะคะ นี่นะคะจะเป็นพวกโมนิแมวน้ำนะคะ อีก6ชิ้นนะ แล้วก็จะมีเป็นที่หนีบเข็มขัดนะคะ กับพวงกุญแจหมีค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ ก็จะมีเป็น English Bed นะคะ1ชิ้นนะ แล้วก็เป็นหอยนะคะ หอยสีรุ้งนะคะ1ค่ะ ตัวโคนี่นะคะ1ชิ้น แล้วก็เป็นมาการองกระต่ายนะคะ1นะรถคิตตี้นะคะอีก1ชิ้นค่ะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจนะคะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็นี่นะจะเป็นชื่อลายค่ะ ก็เป็นนี่เลยนะ เป็นครัวซองนะคะ หรือปังเปียนะคะ ปังเปีย2ชิ้นค่ะ แล้วก็เป็นฟันนะคะ1ชิ้นนะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ก็จะเป็นนี่เลยนะคะ English Bed นะคะ1ชิ้น แล้วก็หอยสีรุ้งนะคะ นี่นะ1ชิ้นค่ะ ตัวลายนะคะ บากาโคนี่นะ2ชิ้นค่ะ ฟันนะคะ1ชิ้น แล้วก็อันนี้จะเป็นโมนิแมวน้ำนะ1ค่ะ รองเท้าคาบินะคะอีก1ชิ้นนะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจกล่องนะคะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง21คนมากๆเลยนะคะ